เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีกับบอลอีกเช่นเคยนะเอาละครับอันนี้จะเป็น รายการนะครับบอลพาไปรีวิวรถแฮ่ นะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะ พาเพื่อนๆนะครับน้องๆนะครับพี่ๆนะครับ ไปดู Forza นะสามห้าศูนย์นะครับของ นะครับฟุกนะ ก็คือเอ่อเป็นน้องที่อยู่ในกลุ่มนี่เดือที่เคยขับด้วยกันนะครับเมื่อก่อนเขาขับ X-Max นะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนมาขับ Forza แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ารถเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเห็นว่ามีเวฟด้วยนะเออเวฟแม่งก็ใช่ย่อยขานี้แต่งรถแบบ สุดยอดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมพาขับรถไปหาเขา วันนี้ วันนี้ไปกับ เอส พันนะครับ พอดี เจ้าของนะครับ ให้ยืมมาขับได้นะ <laughs> นะ วันนี้เจ้าของให้ยืมมาขับได้นิดหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็เลยไป เอส พันเลยวันนี้เปลี่ยนโฉมด้วยเปลี่ยนชิวหน้าใหม่นะของซีโร่นะครับนี่ เห็นปะวะเออ <laughs> เดี๋ยว เอส พันเขาจะเปลี่ยนสีแล้วนะครับกำลังสั่งคาร์บอนทำใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนคาร์บอนใหม่ด้วย ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางไปหา น้องฟุกกันดีกว่าครับ หรือเจ้าฟุก อ๋อลืมบอกวันนี้ไปกับเอสไอ้ไปกับ ซี บี ด้วยนะ ตอนนี้ผมว่าเจอปัญหาของ เอส พันอีกอย่างนึงแล้วฮะ ตุ้มแฮนด์ อ๋อ ไอ้ห่าไม่ได้แกะไอ้นี่ออก แกะยังไงวะเนี่ยโอ้ เป็นสุญญากาศปะวะ เอออ๋อสุญญากาศโอเค เออ เอาตอนนี้เรามาถึงกันที่ร้านนะครับของฟุกแล้วไปถามเจ้าของร้านกันดีกว่าว่าธุรกิจนะครับอายุเท่านี้แบบมีเท่านี้อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับเขากันนิดนึงอ่านี่ครับฟุกครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ ครับ
อันนี้ก็คือฟุกนะครับเป็นรุ่นน้องของผมเองนะครับที่ขี่รถกันมาได้นานเลยนะ
ครับผม
นี่ เอางี้ดีกว่าชื่อร้านชื่อร้านต้องบอกชื่อร้านก่อนชื่อร้านชื่อ
ครับชื่อร้าน เอฟ แอนด์ พี อะไรแต่งดอนเจดีนะครับ
อ่า
ครับผมฝากติดตามด้วย
ชาว ชาวดอนเจดีย์จะค่อนข้างรู้จักดีเลย
ครับผม
อืมแล้วส่วนอะไรในร้านเนี่ยมีละโอ้มองไปนี่ก็โหหลากหลายเยอะแยะมากมาย
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถเล็ก
รถเล็กครับส่วนมากจะเป็นพวกตระกูลเวฟครับผมแล้วก็จะ up size มาเป็นพวก X-Max กับ Forza ครับผม
นะนี่ไงนี่ไงที่เรากำลังมาตอนนี้
<laughs>
นี่โอ้โหแล้วก็นี่นะนี่นะครับก็เบื้องต้นดีกว่ากับร้านเนี่ยใช้งบประมาณเยอะไหม
เยอะอยู่นะครับผมแต่ก็มันจะอยู่ในช่วงแบบมันไม่ได้ลงทุนทีเดียวครับมันก็จะต่อ
ทยอย
อ่าต่อต่อยอดขึ้นเรื่อยๆครับผม
อ๋อทยอยทยอยซื้อค่อยๆซื้ออ่าซื้อมาซื้ออ่าซื้อมาแล้วก็อ่า
ใช่ครับผม ขายไปครับ
โอเคแต่ประเด็นร้านก็คือไม่ใช่ประเด็นนะครับประเด็นที่เรามาเนี่ยเรามาเพราะคันนี้นะนี่แต่ผมแม่งเสียใจผมเสียใจอยู่ตรงนึงแกแม่งแม่งถอดปั๊มออกไปแล้วโอ้โหแล้วก็ถอดโช้คออกมาอีกโอ้กำลังจะแบบขอแบบเต็มเต็มหน่อย
<laughs> ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราให้เจ้าตัวดีกว่าอ่ะบอกเลยว่าทำอะไรไปบ้างกับคันเนี้ยเอาโดยรวมเอาโดยรวมก่อนเอาโดยรวม
คันนี้ โดยรวมก็จะมีเป็นระบบเบรกครับปั๊มบนปั๊มล่างแล้วก็โช้คท่อครับแล้วก็พวกชิวคาร์บอนครับผมของคาร์บอนแต่ปั๊มที่เกริ่นไว้
นี่ ไปแล้ว
ขายไปแล้วครับผม
ไปแล้ว
ครับ
โอ้นี่นี่ทำ power coat ใช่ป่ะ
ใช่ครับผมอันนี้เป็น
อ๋อเป็นสี
สีน้ำเงินด้านครับจะเป็นสีด้าน
คือล้อเดิมมันไม่ใช่น้ำเงินด้าน
ใช่ครับผมจะเป็นสีดำปกติ
อ๋อแล้วเอางี้ดีกว่าไหนๆก็ปั๊มเป็นของอะไรตอนที่เราใส่ตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นอิตาลีครับก็แต่งเต็ม
อ๋อ
ชุดแต่งเต็ม
เท่าไหร่หลายหลายอยู่
ก็น่าจะสองบวกสอง
อ๋อ
เกือบเกือบสาม
โอ้โหก็เอาราคาเอาเรื่องอยู่
ครับผม
นี่แล้วก็มีชิวคาร์บอนเฮ้ยแต่ผมเห็นว่ากระจกมันเลื่อนได้ด้วยป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะอ๋อตรงนี้มันกระจกมันเลื่อนได้
ใช่ครับผมรุ่นนี้จะเป็น กระจกเลื่อนได้ถึงบนตรงนี้
อ่าคือ โคตรเท่ มันมีตั้งแต่ปีไหนขึ้นไป
อ่าจะมีเป็นตัวสามร้อยตัวใหม่อะครับจะตัวเก่าสุดเลยอะไม่มี
อ๋อแต่ถ้าเป็นสามร้อยห้าสิบอันนี้สามร้อยสิบ
ครับผม ครับผมจะมีอยู่แล้วจะเป็นตัวเก่าสามร้อยเก่าโฉมนี้ก็มีอยู่ก็มีมาแล้ว
โอ้เอ้าขยับมาอีกหน่อยนี่ผมแอบเห็นปั๊มล่างฝั่งนี้ นี่
<laughs>
อุ้ยใช่โอ้อีก น็อตนี่ไล่ทั้งคันเลยใช่ป่ะ
ครับผมน็อตไล่ทั้งคันครับ
โอ้โห
เป็นนักคมน็อตซิ่งครับ
มันคืออะไรมันคืออะไร
คือเป็นน็อตเลดแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับ ที่ตอนนี้กำลังอยู่อันดับต้นๆของของประเทศไทย
อ๋อ ตระกูลน็อตตระกูลน็อตเอาพูดง่ายๆว่าตระกูลน็อตว่า
นะครับผมตระกูลน็อต ใช่ครับเป็นที่อ่ายอดฮิต
เออยอดฮิตเอาไว้รุ่นใช้กันไว้รุ่นใช้กัน
อ่า ของวัยรุ่นใช่ครับผม
หาใช้ได้โอ้โห
ใช่ได้
อ่ะเดี๋ยวขยับนิดนึงอ่ะเดี๋ยวขยับอ่ะจะได้แบบเห็นชัดๆขยับมาฝั่งนี้ นี่ เนี่ยแข็ง แข็งแข็งหรือแข็งเจาะเหรอ
เป็นแข้งเดิมทำสีครับ
เอ้าแล้วทำไมมันเป็นรูๆกันนะ
อ่าพอดีผมถอดของเดิมออกมันก็จะเป็นรูแล้วก็เลยใส่ตัว ปีเนียมแต่งตรงนี้ไปเพื่อดูสวยงาม
โอ้ล้ำเข้าไปอีก
ครับผม
ไอชุดนี้เท่าไหร่ถ้าหาซื้อใน มีที่ร้านมีเปล่าที่ร้านมีเปล่า
ชุด ที่ร้านมีครับผม
อ๋อมีที่ร้านมีอ้าวเหล่าฟอฟ้าเข้ามาเลยมี
มีครับผม
อ่า
จะมีเป็นลายก็มีนะครับ แบบลายก็มีแล้วเป็นแบบพวก
แล้วเจาะได้ไหมแทงเจาะได้ไหม
ได้ครับผมมีครับถ้าแข้งเจาะจะต้องสั่งนิดนึง
อ๋อต้องสั่งนิดนึงคือไม่ไม่มีสำเร็จต้องต้องไปสั่งทำ
ใช่ครับผม ไม่มีสำเร็จครับ ครับผมแต่ถ้า
อ่า
X-Max จะมีเลยจะอยู่ฝั่งนู้น
อ่ะอ๋อ อ๋อนี่ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นแข้งเจาะ เจาะครับผมอันนี้จะเป็นลาย
อ๋อ อุ้ยโคตรเท่เฮ้ยเชี่ยเท่ว่ะ
อันนี้จะเป็นลายไฟครับ
เท่เท่มาก โหสงวนราคาต่อชิ้น
จะสับอยู่
สงวนราคาต่อชิ้น
สามพันห้าร้อย เอ้ยขาดอยู่ สามพันห้าร้อย ครับถ้าขาดอยู่ สองพัน
อ๋อสับเหรอ
ครับผม
อ๋อหมายถึงว่าสามารถของเดิม
เอาของเดิมมาสับเป็นของแต่งก็ได้ประหยัดต้นทุน
อ๋อ อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเออไอไอความรู้ตรงนี้ไม่ไม่มีเราเรา หมายถึงว่าเขาเป็นกันหมดไหมหรือว่า หรือเป็นเฉพาะร้านเราไอที่เป็นสับอะไรอ่ะ
อ่าเป็นทุกร้านครับจะเหมือนกันทุกๆร้าน
อ๋อเป็นเหมือนร้าน
ใช่ครับผม
อ๋อเพราะว่าตลาดรถเล็กมันกว้างไหม
กว้างกว่าบิ๊กไบค์ครับผมกว้างกว่า
อ๋อ
และคนใช้งานค่อนข้างใช้งานเปอร์เซ็นต์เยอะกว่า กว่าคนขับบิ๊กไบค์เปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์การใช้
อ๋อ เปอร์เซ็นต์การใช้
ใช่ครับผม
อืมอะไรคืออะไรหาง่ายนะครับถูกแล้วก็ซื้อหาซื้อได้ง่าย
ใช่ครับผม
แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบ
หลากหลายรูปแบบครับ
อ๋อ อ่ะโอเคมาอ๋ออีกนี่ แอบเห็น โชค
ครับผมอันนี้เป็นโช้คแก๊สซี่ครับ ตัวแข่ง
ยังไง
ก็คือเป็นปรับ rebound ได้ครับ ปรับ rebound ได้ ครับผมมันจะมีตัวแบบมีกระปุกกับไม่มีกระปุก ของเราเป็นตัวไม่มีกระปุก
อืม
ครับผมราคาอยู่ประมาณ น่าจะสี่พัน ตอนนี้อยู่สี่พัน
โอ้ก็ก็ไม่แรงก็ถือว่าไม่แรงอ่ะไออันนี้ผมก็แอบเห็นผมจำได้ว่าเขาอะไม่ได้ใส่อะตอมใช่ไหมไอตัวนี้ใช่ไหม
ไม่แรงครับ ใช่ ครับ
ตอนแรกมันใส่ เอส ซี
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเขาอะใส่ เอส ซี เราก็เปลี่ยนมาใส่ใบนี้ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสายเบื่อง่ายนะสายเบื่อง่าย
ใช่เบื่อง่ายครับ <laughs> ของเบื่อครับ
อ๋อ ดังไหม
นิดหนึ่งครับ
นิดนึง
นิดหนึ่งครับ
แต่ผมมองว่าอะไรนะคือถ้าเป็น Forza X-Max นี่คือต้องตัวนี้เลยไหม
ต้องประมาณตัวนี้ครับจะมีอยู่ เอส ซี กับอะตอมที่กำลังแบบ
ไล่ๆเลยเบียดเบียดเลยนะอ๋อ
ไล่ๆกันเลย ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าราคาเท่าประมาณ
ตอน
พอกัน
ตอนนี้ เอส ซี จะโดดขึ้นไปนิดหนึ่งครับประมาณสอง บวกบวก
สองหมื่นกว่าโอ
ครับผมถ้าตัว้นี้จะอยู่ประมาณ หมื่นปลาย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยห่างเยอะเลยนะ
ๆครับผม
ว่าก็เลยเห็นตัวนี้เป็นซะเยอะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมเขาเล่นตัวนี้เยอะ
ครับผม
อืมโอเคก็ประมาณนี้อ๋อมีแล้วก็ไม่มีอะไรบอก
ครับผมปิดกันตก
มาต่อเลยเวฟมีอะไรบ้าง
เวฟก็จะมีระบบเบรกครับปั๊มบนปั๊มล่างไส้ทาก จาน
อืม
ครับผม
พีทว่ะอย่างพีทอะ สวย เนี่ยเห็นไหมใส่หัวปลดด้วย โอ้โหเนี่ยละจาน
จานเป็นจาน
จานตัน
ตันเหล็ก
เล็กเลย
ขึ้นสนิม
ออกขึ้นสนิมเลย
ขึ้นสนิมเลยครับผม
ทำไมอ่ะทำไมถึงต้อง เป็นจานตันขึ้นสนิม
อ่า ตอนนั้นห้าจานที่แพงกว่านี้ไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยได้ไฟนี้มา
มีการมีขิงนิดนึงอ่ะอ๋อ
<laughs> คิงนายครับผม
อ๋อหน้าเนี่ยเท่าไหร่รวมปั๊มบนเนี่ยชุดจาน
ชุดนี้จะอยู่ประมาณ สองหมื่น
สองหมื่น
ประมาณครับประมาณ
ไม่เบานะเวฟเวฟสองหมื่นราคารถเท่าไหร่
ราคารถอยู่ห้าหมื่นปลายๆครับ
ครึ่งล้านไปแล้วอ่ะ นี่เออถามอย่างหนึ่งอันนี้
ครับผม
ปกติ เราจะเห็นว่า ส่วนใหญ่คือก็ต้องมีโช้คมีอะไรแต่ทำไมไม่เปลี่ยนโช้ค
ตอนนี้กระแสรถเล็กยังใส่กระบอกโช้คเดิม อยู่ครับผม ก็
อ้าวทำไมมันไม่เหมือนอ่าอันอันนี้อันนี้เราไม่รู้อันนะเราจะถามว่าแล้วทำไมเมื่อเมื่อก่อนอ่ะสมัยรุ่นรุ่นเป็นพี่เป็นวัยรุ่น
ครับผม
เมื่อประมาณสักสิบห้าปีที่แล้วอ่า เขาก็มีอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรโช้คทองอ่ะ
อ่าโช้คทอง
เอออะไรเงี้ยเขาก็เปลี่ยนไอ้พวกโซนิกอะไรเงี้ยเวฟเออเขาจะเน้นโช้คทองกันแต่ทำไม
ครับผม ครับผม
รุ่นตอนสมัยนี้มันถึงไม่มี
สมัยนี้มีไหมมีครับแต่กลับกลายเป็น ระบบเบรกต้องแพงกว่านี้อีก ห้าเท่า
ห้าเท่าเลย
ครับผม
ถึงจะเปลี่ยนโช้คเลยนะ
ใช่ครับผมส่วนใหม่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่คนที่ก็คือจะสุดอะไรเงี้ยครับผม
เออ
ใช่
สายสุด
ใช่สุด
มีอ๋อนี่ก็เราก็เพิ่งรู้ว่าประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
มันจะต้องสุดกว่านี้ถึงจะทำได้
มันก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ความนิยมคนดีกว่า
อ๋อแล้ว แล้วความนิยมอืม
ใช่ครับผมเขาอาจจะแต่งจนไม่รู้จะมีอะไรจะเปลี่ยนแล้วเขาก็อาจจะเลือกไอ้นี่ก็คงแบบอัพขึ้น
อ๋อ อัพโช้คขึ้นไป
ใช่ครับผม
แล้วส่วนใหญ่จะใส่เป็นหัวกลับหรือว่าปกติ
ส่วนใหญ่จะเป็นปกติครับ
อ๋อก็แบบนี้
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคขยับไปอีกหน่อยอ๋ออันนี้ก็ไล่น็อตเหมือนกันนี่หว่า
ครับผมน็อตทั้งคันเหมือนกันครับอันนี้จะเป็นกึ่งมือครับ
อ๋อ ดูดินะชุดสีเขานี่สวยมากนะเนี่ยชุดสี คือสวยมาก อ๋ออันนี้เป็นเวฟไอร้อยยี่สิบห้าไอ
เว็บไอ ร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่ล่าสุดครับ
อ๋อ แล้วนี่นี่ล้ออะไร
อันนี้
ไม่มีความรู้เลย
เป็นอาร์กอนครับตัวก๊อป
อ๋อแท้อะไร
ครับผม ถ้าแท้น่าจะมีซ่อง น่าจะน่าจะสองหมื่นปลายอยู่ครับตอนนี้และแล้วแต่ความสวยการห้าได้ของแต่ละคนมัน
อ๋อ อ่ะมันมันมันนี่มีซื้อขายทั่วไปเหรออากอนอะไร
ไม่มีครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
เอ้าก็
ห้าค่อนข้างยากครับนอกจากเราจะมีเงินแบบ อ่า
จริงเอ้าทำไมอ่ะ อ่ะอย่างอ่ะอย่างอ่าถ้า เปรียบเทียบเหมือนกับอะไรรถอะอะไรรถเปรียบเปรียบเทียบอะไรรถดูปกติ
ครับผม
อ่ะอันเนี้ยแพงแต่ว่ามันก็หาซื้อได้แต่อากอน
ครับผม ก็ห้าถือได้เหมือนกันครับแต่ก็จะแพง ขึ้นไปอีก
อ๋อ
ใช่ครับผม
อ๋อก็ อัพไปอีก
อัพไปอีกครับ
ก็เป็นล้อมือหนึ่งไหมหรือว่าเป็น
ส่วนมากจะเป็นมือซ่องครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
มือหนึ่งส่วนมากจะ ผมว่าเห็น เขาบอกเลิกผลิตแล้ว
อ๋อเป็นล้อที่ไม่ไม่ได้ผลิตแล้ว
ใช่ครับผมจะเลิกผลิตแล้วจะเป็นมือสอง
อ๋อก็เลยเป็น มือสอง อ๋อเราก็เลยซื้อของก๊อปมาใส่
ครับผม
นี่นะครับจริงๆแล้วการแต่งรถไม่ได้อยู่ที่ว่าแท้หรือปลอมครับมันอยู่ที่ว่าตาใครมองครับถ้าตาเรามองสวยอะแต่งไปเถอะอย่าไปสนใจใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
โอ้อะข้างหลัง อันนี้ผมสวยนี่ฝั่งนี้นี่ นี่
ข้างล่างก็จะเป็นโช้ค Öhlins ครับ
โอ้
เป็นห้องพวกรถตระกูล Naked Big Bike ที่เขาทอดมาแปลงใส่กับพวกตระกูลเวฟอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็น แบบปรับได้เลย
อันนี้ปรับไม่ได้ครับผม
อ๋อเอ้ยแอบเห็นสเตอร์ เขาไปไล่สเตอร์มา แอบเห็นสเตอร์ เล็กเล็กมาก
ครับผม
อันนี้ทำอะไรบ้างในในรถนี้ทำอะไรบ้าง
อันนี้รถเดิมๆเลยครับ
อ๋อรถเดิมๆ
แต่งสวยงาม
แต่งสวยงาม
ใช่ครับผม
ว้าวก็ถือว่าเอาคันนี้หมดไปรวมหมดหมดไปทั้งคันนี้เท่าไหร่เนี่ย
น่าจะมี
ถึงได้ราคารถไหม
เกือบเกือบครับ เกือบเกือบประมาณน่าจะอยู่ในสี่หมื่น
ก็ประมาณนี้ รู้แล้วรอรออะไรกันอยู่ นี่ อันนี้ผ่า
เดิมครับ
เอาเดิมเหรอ
ครับผม
ไอ้แค่
คันนี้แต่งสวยงามเน้นขี่จ่ายตลาด
โอ้ยเอาขี่ทั่วไปเลยเฮ้ยแต่แต่ว่า
ครับผมขี่ทั่วไปครับ
เท่แต่เอาไปเปลี่ยนอันนี้มาใหม่
เป็นคอไทเทเนียมแท้
อ๋อเปลี่ยนคอมาใหม่คอไทเท คอไทเทนะจ๊ะ
ครับผม คอไทเทครับ
เออแล้วก็เอาคันสตาร์ทออกใส่ที่อุดคันสตาร์ทเออ
ใช่ครับผมเพิ่มความสวยงาม
เพิ่มความสวยงามนะครับนี่ก็เป็นเวฟ ของฟุกแล้วก็เป็นฟอร์ซ่าของฟุกนะครับ
ครับผม
ก็เอางี้ดีกว่า อยากได้ยินเสียงของฟอร์ซ่าหน่อยเพราะว่าปกติ
ได้ครับ
ขับไปอ่ะเราใส่หมวกอ่ะเราไม่ค่อยได้ยินชัดๆนะเอาแบบขับแล้วอยากเห็นชัดๆเดี๋ยวให้ทีมงานเอารถออกไปด้านนอกแล้วเดี๋ยวไป สตาร์ทด้านนอก
ได้ครับ
ดีกว่านะหรือว่า
ได้
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
เอาตรงนี้เลยเหรอเอาเอาตรงนี้ก็ตรงนี้เอาจัดไปนี่นี่นี่เดี๋ยวให้เจ้าของสตาร์ท
ได้ครับ
อย่าทำราคาเยอะเดี๋ยวเมียรู้
<laughs>
โอเค โอเคพอหอมปากหอมคอนะครับอุ้ยแต่ก็ ถือว่าแบบใช้ได้เลยนะในเรื่องของความแบบ
ครับผม
เขาเรียกว่าแน่น
เน้น
แน่นแน่น แน่นเครื่องแน่นไปอ่ะนี่ ลองฟังเสียงเว็บไอเดิมๆนี่ เสียงเป็นไงนะเราดูดูดูเว็บไอเดิมๆ โอ้โห ว้า เครื่องแน่นๆโอ้โหนี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ช่วงประมาณอายุสิบหก
<laughs> เครื่องแน่น
เจ็ดเลยสับโดดกระจุยอะ
ๆกล้องตัดเลยครับ <laughs>
นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มาหา น้องนะครับแล้วก็ให้น้องรีวิวรถให้นะครับยังไงก็
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ที่เปิดร้านให้เราได้นะครับมาถ่ายทำนะครับเออเอางี้ดีกว่า รถใครสุดๆใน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 แก๊งเนี่ย
ก็พอมีอยู่ครับผมเดี๋ยวต้องลอง
อ่า
ถามเจ้าของเขาก่อน
ได้เอาโอเคเอา
อาจจะ สุดกับผมเยอะแล้วก็ ถ้าไปอาจจะลองว้าวกว่านี้เยอะ
น้องว้าวเฮ้ยน่าสนใจ
<laughs>
เป็นอะไร X-Max หรือ Forza
เป็นฟอร์ซ่าครับ
Forza ด้วย
ใช่ครับผม
อาจจะมี Forza อี พี สองอ่ะเดี๋ยวไปดูของเขากันแต่สำหรับวันนี้นะครับก็อาจจะต้องจากลากันไปด้วยนะครับร้าน เอฟ แอนด์ พี นะครับอะไรซิ่งนะ
ครับผม
ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับใครสนใจผ่านไปผ่านมานะครับลองเข้าไปชมได้สำหรับสายซิ่งเงี้ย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 แล้วนะครับมีช่องทางติดต่อ
มีครับเป็นเพจ Facebook ครับ นี่เลยครับ เอฟ แอนด์ พี อะไรแต่ง
อ่าเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้นิดนึงฟับนะโอเคแล้วไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาเขาไปออกทริปด้วยกันเพราะช่วงนี้เขาหายหน้าหายตาไม่ค่อยได้ไปออกทริปกับผมเลยนะเขาบอกว่าตามไม่ทัน
ครับผม <laughs> ได้ครับ ตามไม่ทัน
เปล่าหรอกครับไม่จริงผมขับแค่ร้อยยี่สิบเองนะทุกคนเป็นพยานได้ในคลิปอะ
<laughs> ร้อยยี่สิบไม่มีอยู่จริงครับสำหรับคันเหลือง <laughs> ครับผม
เอาโอเคแล้วเจอกันในต่อไปใน อี พี หน้านะครับว่าเราจะพาไปหาใครแล้วก็รีวิวรถของใครกันแน่แต่เป็นชาวสุพรรณแน่นอนนะครับรีวิวชาวสุพรรณให้หมดก่อนดีกว่าเนาะ
ใช่ครับผม
เออสุพรรณรถในสุพรรณแม่งสุดๆหลายคันเออ
เทพเยอะครับ รถสุพรรณเรา
โหสุพรรณเขาเรียกว่าอะไรนะเทพ
อืม
ของคนแต่งรถอยู่แล้วนะแล้วพบกันใหม่ใน
ได้ครับผม
อี พี หน้านะครับ
ครับผม
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน สายเหลือง